สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง สี่ สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนเล่น Kazuha นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอันง่ายๆกันก่อนละกัน อย่างแรกเลยนะครับที่เพื่อนๆควรรู้เลยนะ ถ้า E ของ Kazuha นะฮะ damage ที่เยอะจริงๆอ่ะมันมาจากการกระโดดตีนะฮะซึ่งการกระโดดตีตรงนี้นะฮะ มันนับจาก plunging attack หรือก็คือการกระโดดโจมตีตรงนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมี buff ตรงนี้อีกนะ ที่จะทำให้เมื่อเราผสมธาตุนะครับ จะทำให้เรามี damage เสริมไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ กลายเป็นประมาณ สามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลย และเป็น damage ธาตุนั้นด้วยนะ ก็คือธาตุที่เราผสมนั่นแหละ อย่างเช่นเนี่ย ผมอยู่แถวๆน้ำและตัวผมไม่ได้เปียกนะ ผมก็สามารถ โจมตีเป็นธาตุน้ำได้ เห็นไหมเป็นธาตุน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเปียกล่ะ ได้หรือเปล่า ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะครับ เป็นธาตุน้ำเหมือนกัน แค่เรามีธาตุอะไรติดตัว เราก็สามารถใช้ธาตุนั้นได้เหมือนกันนะครับ เป็นอะไรที่เก๋มากๆ และดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะไปประยุกต์ใช้กับพวกบาบาร่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นได้เหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละครที่สามารถ buff การโจมตีกลางอากาศได้ อย่างเช่นอัลเบโดก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ damage ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะ แต่มันอาจจะไม่ได้เพิ่มเยอะแหละ แต่มันก็เพิ่มขึ้นไปด้วยนะ มันก็เป็นอีก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่มีอัลเบโดนะ แต่ว่าต้องเป็นอัลเบโด ซี สี่ นะครับ ซึ่งก็อย่าไปสนใจอะไรมากเลย อันนี้แค่เอามาพูดเฉยๆ ถัดมานะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยก็คือทางด้านของการใช้ E กลางอากาศนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้นะ ว่าสามารถกด E กลางอากาศได้ ระหว่างที่ลอยอยู่ ใช่ อันนี้เองก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถกระโดดขึ้นไปที่ที่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงได้นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วทำให้ล่อนได้ไกลขึ้นด้วย แต่เราไม่สามารถกดค้างได้นะ แบบนี้เราไม่สามารถกดได้นะครับ แบบกลางอากาศ มันจะกลายเป็นการกดแตะเท่านั้น เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ เนี่ย ถ้าเกิดผมกดค้าง มันก็จะเป็นแบบแตะเท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่การกดค้าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีก trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ เวลาเราแบบไปเจอมอนที่กำลังจะทุบพื้นแบบแรงๆ แล้วเราอยากจะโดดให้สูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ ระยะเวลาแบบสั้นๆ เราก็กระโดดไปรอบนึง แล้วจากนั้นก็กด E แล้วก็กระโดดลงมา ได้เหมือนกันนะครับ หลบ skill ได้ค่อนข้างดีเลย เป็นอีก trick หนึ่งนะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่นะครับ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold เลยนะครับ เพราะช่องทางนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเติมเกมได้หลายเกมมากในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อ Razer Gold Pin ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางมากๆนะ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านทางด้านของ The Hunt Shop ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะทางร้านเองก็มี Razer Pin ที่ค่อนข้างถูกกว่านะฮะ และนอกเหนือจากนั้นทางร้านเองก็มีโปรโมชั่นอีกมากมายด้วยนะ ก็ลองดูกันได้นะครับ และที่สำคัญเกี่ยวกับการเติมด้วย Razer Gold นะครับ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆเติมด้วย Razer Gold Pin เพื่อนๆสามารถนำรหัสที่เติมเสร็จแล้ว ไปแลก Razer Silver และสะสมไว้แลก Gaming Gear ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ และสำหรับหัวข้อที่สามนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆ และเกี่ยวกับ Sucrose กับ Kazuha นะครับ ก็คือ buff ของ Sucrose ที่จะเพิ่มชำนาญธาตุให้กับ Kazuha นะครับ จะไม่สามารถเอาไปใช้คำนวณใน Passive อันที่สองของน้องได้นะครับ หรือก็คือการเพิ่มโบนัสธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ หรือก็คือถ้าเกิด Sucrose ใช้ buff ตรงนี้นะครับ ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุของน้องให้กับ Kazuha Kazuha เวลาทำ swirl หรือปฏิกิริยาธาตุนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆร่วมทีมได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่ได้คำนวณจาก Sucrose นะ จะคำนวณจาก Kazuha ที่มีอยู่แล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเอา Sucrose มา buff Kazuha เพื่อที่จะพยายามเอา buff ตรงนี้ให้มันแรงขึ้นจะไม่ work นะครับ ย้ำว่าจะไม่ work นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมทำปฏิกิริยาธาตุใช่ไหมครับ ธาตุไฟตอนนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า หน่วยนะครับ ซึ่งโดยหลักแล้วนะ ถ้าเกิดผมมี อี เอ็ม เยอะกว่าเดิม ผมควรได้มากกว่านี้ใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันไม่ work นะ โอเค ผมได้ทำการ ผสมธาตุ แล้วก็ทำการ swirl ด้วยซูโครสนะครับ
吸引テスト開始。
ทำให้ อัลเบโดมีชำนาญธาตุที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับ Kazuha ด้วยนะครับ กลายเป็น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน่วย แปลว่าถ้าเกิดว่าเราได้ buff ตอนนี้มันก็ควรสูงกว่า สองร้อยสามสิบ ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน
まだ調整する必要がある。
เออ อี เอ็ม ยังอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ แต่ buff ที่เพิ่มขึ้นยังอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า เท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นระวังจุดๆนี้กันด้วยนะ และสำหรับหัวข้อสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ ulti ของน้อง Kazuha นะครับ เพราะว่า ulti ของน้อง Kazuha นะฮะ มันจะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงเวลาผสมธาตุนะครับ ถ้าว่าเราผสมธาตุด้วย ulti และในนั้นมีมากกว่าหนึ่งธาตุนะครับ ย้ำว่าในวง ulti นะ มีมากกว่าหนึ่งธาตุนะครับ มันจะ prioritize หรือมันจะเอาธาตุที่แข็งที่สุดเป็นตัวผสมก่อน อย่างเช่นถ้าเกิดในวงของ ulti ของ Kazuha มีธาตุไฟ ไฟฟ้า น้ำ และน้ำแข็งนะครับ มันจะเอาไฟเป็นตัวผสมก่อน และจะเป็นไฟเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดมีแค่ไฟฟ้า น้ำแข็ง และก็น้ำนะครับ ก็จะเอาเป็นไฟฟ้าเป็นตัวผสมก่อน เพราะมันแข็งกว่าอื่นๆ แต่ถ้าเกิดมีน้ำกับน้ำแข็งนะครับ มันก็จะเอาน้ำมาก่อนน้ำแข็งนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สำหรับการผสมตรงนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นสายผสมธาตุนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญนะ มันก็จะทำให้เราสามารถจัดทีมได้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดเราอยากเอาเป็นทางด้านของเซตช็อตไฟฟ้า อย่างเช่นไฟฟ้ากับน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับ ผสมสองธาตุนี้เป็นหลัก แต่เราก็มีตัวไฟอยู่ด้วย แล้วเราไปบังเอิญแตะไฟนะฮะ มันก็จะทำให้ ulti ของ Kazuha ติดเป็นไฟอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ติดเป็นไฟฟ้าหรือน้ำเลยนะ ถ้าเกิดมันอยู่ในวงของ ulti นะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะ ผมจะเอาเป็นไฟ กับ น้ำแข็งแล้วกัน ตรงนี้อ่ะ
許さない。
ผมใช้อันติตรงตัวน้ำแข็งเลยนะ ที่ติดน้ำแข็ง ปัง แต่ก็ยังเป็นไฟอยู่ดี อย่างเช่นน้ำแข็งกับไฟฟ้านะครับ ซึ่งโดยหลักแล้วนะครับ ไฟฟ้าแข็งกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะต้องเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวยกอีกตัวอย่างแล้วกัน เอาเป็นไฟกับทางด้านของไฟฟ้าแล้วกันนะครับ รอบนี้ ซึ่งตามหลักแล้วก็จะต้องเป็นไฟ เหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟ ขนาดตัวนั้นยังติดไฟฟ้าเลยนะเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วก็ผสมไฟอยู่ดี ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับ สี่ สิ่งที่เพื่อนๆควรรู้ก่อนเล่น Kazuha นะครับ บอกเลยว่า สอง สิ่งหลังนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ แต่อันสุดท้ายน่าจะสำคัญสุดแหละ เอาตรงๆนะครับ เพราะมันก็เกี่ยวโยงกับการปั้นทีมด้วยนะครับ เพราะมันก็มีความเกี่ยวโยงกับท่าอันติด้วยเนาะ แล้วก็ระวังพวกท่าต่างๆที่มอนได้ปล่อยออกมาด้วยนะครับ เพราะมันก็อาจจะไปดูดธาตุพวกนั้นแทนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ และถ้าเกิดคลิปคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้